สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้นะคะเพชรหยุด เพชรก็เลยเลื่อนดูคอมเมนต์ของท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆนะคะ เอ้าเพชรก็ได้สัญญาไว้ว่ามีท่านผู้ชมท่านหนึ่งซึ่งนะคะเป็นชาวต่างชาติบอกว่า คุณช่วยทำคลิปเกี่ยวกับการนวดหน้าท้องหรือนวดท้องให้หน่อยสำหรับคนที่ ท้องแข็งๆนะคะสงสัยออกกำลังกายมากเกินไป แล้วก็ทำให้ ระบบนะคะอย่างช่องท้องหรือว่าลำไส้ทำงานไม่สะดวกอย่างเช่นทำให้ท้องผูกอึดอัดหายใจติดขัดก็ได้ แล้วก็รู้สึกเครียดนะคะ ถ้าคุณมีนะคะกล้ามท้องตรงบริเวณหน้าท้องตรงนี้นะคะ วันนี้เพชรก็จะมาสาธิตนะให้กับท่านผู้ชมท่านใดที่มีหน้าท้องหรือว่าบริเวณช่องท้องแข็งๆนะคะ เกิดจากออกกำลังกายหรือว่าเกิดจากความเครียด รู้สึกว่าลมปราณติดขัดอึดอัดนะ เดี๋ยวเพชรก็จะมาทำคลิปนะคะ การนวดท้องนะคะให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ทำตามกันค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ เพชรหวังว่าท่านผู้ชมคงเห็นนะคะ ขั้นตอนแรกให้ท่านผู้ชมใช้นะมือข้างใดข้างหนึ่งสำรวจดูซิ กดลงไป ให้บริเวณ ทั่วบริเวณหน้าท้องนะคะกดเช็คก่อน ว่าตรงบริเวณไหน มีก้อนแข็งๆ ตรงนี้นะตรงบริเวณ ลิ้นปี่ นะคะถ้าใครที่ออกกำลังกายมากๆนะคะหรือว่ารู้สึกเครียด แล้วก็หายใจลำบากนะคะก็จะมีจุดนี้ที่แข็งๆตรงบริเวณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น กระเพาะอาหารนะคะอยู่ ด้านซ้ายนะคะจริงๆแล้วเป็นด้านซ้ายของเพชรแล้วก็เป็นด้านขวาของท่านผู้ชมถ้านอนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของ ไตนะ แล้วก็ส่วนของ เขาเรียกว่าไส้ติ่งเนาะ เวลาถ้าใครที่มี ปัญหาเกี่ยวกับไตก็จะมีแข็งๆอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ บางท่านที่มีไส้ติ่งหรือว่าเม็ดหินนะคะเกิดจากทานแคลเซียมหรือนมมากเกินไปแล้วร่างกายไม่สามารถที่จะย่อยได้อาจจะทำให้เกิดไส้ติ่งได้บางครั้งถ้าเรานวดไปเราจะรู้สึกบริเวณนี้แข็งๆนะ เราก็กดเช็คลงไปนะคะด้วยมือเริ่มจากตรงบริเวณ ตรงใต้ซี่โครงนะคะตรงนี้ซี่โครงของเรา กด ลงไปนะคะแบบนี้ เจอแล้วนะคะ ตรงบริเวณนี้กระเพาะอาหารหรือลำไส้ ถ้าใครที่มีแข็งๆนะคะ นะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ถ้ามีก้อนแข็งๆอยู่ทำให้คุณนะคะ ขับถ่ายได้ยาก หรือว่าอุจจาระที่ตกค้างนะคะ จากของเก่าๆนะคะ อยู่ตรงนี้ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็ถ่ายไม่คล่องนะคะ เราก็ใช้นิ้วกดลงไปแบบนี้นะ กด ถ้ามีจุดแข็งๆอยู่นะคะ ตรงบริเวณนี้ หรือว่าใครที่กล้ามท้องมีเยอะ หรือว่าออกกำลังกายท้องนะคะ กดลงไป กดตรงบริเวณนี้นะคะ กดตรงบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะของผู้หญิงก็เขาจะเรียกว่าตรงบริเวณช่วง มดลูกนะคะ ตรงนี้ ถ้าเป็นผู้ชายเขาก็เรียกว่าหัวเหน่าตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณนี้ของผู้หญิงก็จะเป็นมดลูกนะคะ หย่อนตรงบริเวณทั้งสองข้าง หรือว่าปวดประจำเดือนบ่อยนะคะ เรามานวดตรงบริเวณท้องกัน กดตรงนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ากดลงไปเบาๆ แล้วรู้สึกปวดมากๆ ก็สามารถที่จะคลึงนะคะ เบาๆ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ นวดได้หมด คลึงเบาๆนะคะ ถ้าใครที่มีก้อนแข็งๆอยู่ตรงนี้นะคะ กดเบาๆแล้วคลึง คลึง คลึง จนก้อนแข็งๆมันหายไปแล้วก็นิ่มลงนะคะ ถ้าใครกดแล้วรู้สึกปวดมากๆนะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ กดคลึงลงไป กด ถ้าใครมีแข็งๆนะเนี่ยสมมติว่าเจอจุดแข็งๆนะ ใช้นิ้วทั้ง4นะคะ กดลงไป หายใจเข้า หายใจออกคลึง คลึง คลึง คลึงให้หมดนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ วางมือทั้งสองนะคะ ตรงบริเวณลิ้นปี่ลงไปนะมือทั้งสองเลย หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ค่อยๆเดินลงมา อันนี้กดนะคะ แรงนิดนึงเพราะว่าเป็นกล้ามเนื้อส่วนลิ้นปี่หายใจเข้าหายใจออกนะคะ กดเดินลงไปหายใจเข้า หายใจออกเดินนะคะตรงบริเวณลิ้นปี่มาถึงนะคะ ตรงสะดือกดลงไป กดลงไป ถึงตรงบริเวณตรงหน้าท้องหรือว่าหัวเหน่านะคะผู้ชายกดไว้แล้วสามารถคลึง นะคะใช้มือทั้งสองคลึง คลึง นะคะหลังจากนั้นนะคะใช้มือนะคะ กดวนไป แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันแข็งมากกดไม่ลงนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้นะคะน้ำมันนวดนะคะช่วยนะคะ เราก็นะคะลูบน้ำมันให้ทั่วตรงบริเวณท้องเลยนะคะ ก็เอามือนะขวานะคะ เกี่ยวบริเวณด้านข้าง ของบริเวณ ใต้ซี่โครงหรือว่าเอวด้านข้าง นะของหน้าท้องนะคะเนี่ยใช้นิ้ว นะคะโป้งนะคะกดลงไป หายใจเข้าหายใจออกโอ้สบายมากท่านผู้ชมคะ ถ้าใครมีบริเวณกล้ามเนื้อตรงด้านข้างของเอวติดขัดนะคะ คุณจะรู้สึกปวดมากๆเห็นไหมคะท่านผู้ชม ไป สลับกันอีกข้างนะคะใช้นิ้วโป้ง ของนิ้วขวานะคะกดไปตรงบริเวณนี้ต้องใช้น้ำมันช่วยนะคะไม่อย่างนั้นก็จะรู้สึก นวดลำบากหรือว่าฝืดนะคะกดลงไปเจอแล้วนี่ตรงเส้นเอวเราจะได้นวดเอวไปด้วยนะคะก็เป็นส่วนที่สัมพันธ์กันทำให้ช่องท้องของเรานะทำงาน ได้ไม่สะดวกนะคะลมปราณติดขัดนะคะศูนย์รวมของร่างกายก็มารวมอยู่ที่บริเวณหน้าท้องเช่นกัน เสร็จแล้วเราก็ใช้มือทั้งสองกด นะคะ สวนกันแบบนี้นะคะสวนไปวงกลมเป็นลูกวงกลม อย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกด้วยนะกดไป มาถึงนี้นะคะหมุนกลับ หมุนกลับ หมุนกลับ กดอีกรอบ ให้มือทั้งสองช่วยกันตรงบริเวณลิ้นปี่นะคะ กดหมุนไป ยาวไปนะคะเสร็จแล้วนะคะให้ท่านผู้ชมเอามือมานะคะทั้งสองข้างมานะคะโกยขึ้นไป1 2 3 4 5โกยแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วนะคะก็เป็นโกยในนะคะท่าเฉียงเฉียง1 2 3 4 5อย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกด้วยนะคะ ต่อไปเฉียงอันนี้1 2หายใจเข้าหายใจออก3 4 5โอ้แล้วก็ต่อไปนะคะเอามือนะคะมานวด เป็นวงกลมจากวงกลมใหญ่นะคะทั้งหมดนะคะวงกลมใหญ่แล้วก็ค่อยๆนะคะ เป็นวงกลมเล็กมาอีกเล็กลงมาอีกเล็กลงมาแล้วก็ค่อยๆเล็กลงมาเล็กลงมานะคะนวดกดไป ถ้าใครมีหน้าท้องแข็งกดนะให้ แรงนิดนึงแต่ถ้าใครรู้สึกว่าปวดนะคะก็เบาๆได้นะคะ หายใจเข้าหายใจออกเสร็จแล้วนะคะกดไปถึงตรงบริเวณสะดือ เสร็จแล้วนะคะเราใช้นิ้วทั้งสองนะคะ แยกออกมาจากสะดือนะคะนิดหนึ่งประมาณ1 เซนติเมตรนะแล้วกดลงไป นี่เราจะได้เส้นชีพจรนะคะของบริเวณกล้ามเนื้อนะคะหน้าท้อง หายใจเข้าหายใจออกเราจะได้รู้สึกนะคะ ตุบ ตุบตุบ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดลงไปอีก เดินตามเส้นชีพจรลงไป นี่ยังเจออยู่นะคะ ทุบ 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 กดลงไป ถึงบริเวณหัวเหน่าดูตรงบริเวณหน้าท้องด้านล่าง ได้แล้ว เสร็จแล้วนะ เราจะมาโกยตรงบริเวณมดลูกกัน ใครที่มีมดลูกหย่อนปวดประจำเดือนนะคะ ก่อนประจำเดือนมาให้คุณนวดเลยนะคะ 15 นาทีถึง 30 นาทีโกย แต่ถ้าผู้ชายที่มีหัวเหน่านะคะ ตรงนี้นะคะ แข็งๆนะคะ สามารถนวดวนจากก้อนแข็งๆนั้นหายไปได้เลยนะคะ แล้วคุณสุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นนะคะโกยขึ้นมาแบบนี้เนาะโกยขึ้นมาจนนะคะรู้สึกสบายผ่อนคลาย หายใจเข้าหายใจออกนะคะโกยขึ้นมา ใครที่มีอาการปวดประจำเดือนบ่อยๆนะคะ นวดได้เลย เป็นประจำได้นะคะ ช่วยทำให้ระบบอวัยวะในช่องท้องของคุณทำงานได้สะดวกขึ้น ถ้าใครมีความเครียดนะคะลมปราณติดขัดนะ ตรงบริเวณช่วงนี้ในท้อง หายใจไม่สะดวกเครียดนะคะ อาการเครียดของคุณนะคะ ก็จะมาลงตรงที่บริเวณช่องท้องหรือว่ากระเพาะ ก็จะทำให้คุณนะคะ เกิดอาการเครียดลงกระเพาะนั่นเอง หายใจเข้า หายใจออกนะคะ เช็คดูซิแล้วก็หยิบ หยิบ หยิบ หยิบนะคะ ถ้าใครที่มีก้อนแข็งๆอยู่นะคะสามารถนะคะหยิบแบบนี้นะคะ เช็คให้หมด หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ค่อยๆนะคะ เดินมือ เดินมือ เดิน นี่เขาเรียกว่าการไล่ลมนะคะ ใครที่มีลมปราณติดขัดนะ ท้องอืดท้องเฟ้อ ปวดประจำเดือนนะคะ อึดอัดนะคะ กล้ามท้องติดขัดนะคะ เอวตรงนี้ติดขัดนะคะ ใช้นิ้วโป้งทั้งสองข้างนะคะ วางลงไปแล้วก็นะคะ โกยขึ้นมา โกยขึ้นมานะคะ แล้วก็หยิบ หยิบ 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 จนอ่อนนิ่มลงไป คุณสามารถนวดได้นะคะ 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงได้เลยนะคะ ในการนวดนะคะ ด้วยน้ำมันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลองมาดูซิ หมุน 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 มือทั้งสองแตะทาบลงไปกด หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เรียบร้อยแล้วค่ะ ลองหายใจเข้า ท้องพอง หายใจออกท้องยุบ หายใจเข้า หายใจออก แล้วคุณก็จะรู้สึกโล่งสบายนะคะ อาการปวดช่องท้องนะคะ เครียดนะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องติดขัดอ่อนนิ่มลงนะคะ รู้สึกสบายนะคะ แล้วก็ช่องท้องของคุณนะคะ ได้ทำงานได้สะดวกขึ้น คุณก็จะรู้สึกสบายผ่อนคลาย แล้วหลับสบายด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายคล่องด้วยนะคะ แล้วก็ลดอาการปวดประจำเดือน เครียดทุกอย่างนะคะ ได้ดีมากๆ คุณสามารถนวดได้นะคะ ก่อนประจำเดือนมา หรือนวดเป็นประจำ ที่สำคัญนะคะ คุณควรนวดหลังจากการรับประทานอาหาร 2 หรือ 3 ชั่วโมงขึ้นไปแล้วนวดได้เลยนะคะ หรือว่านะคะใครที่ตื่นนอนมาแล้วนะคะ ดื่มน้ำสัก 2 แก้วแล้วก็นวดนะคะ แล้วคุณก็จะถ่ายคล่องนะคะ ระบบขับถ่ายก็จะทำงานได้ดีมากๆ หรือว่าถ้าใครที่ก่อนนอนหลังจากรับประทานอาหารเย็นไปแล้ว 2 หรือ 3 ชั่วโมงนะคะ คุณก็สามารถนวดก่อนนอนได้ แล้วก็จะทำให้คุณมีความสุขในการหลับนะ หลับสบาย คลายเครียดได้ด้วยการนวดท้องค่ะ
เพชรหวังว่าเพื่อนๆคงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปของเพชรนะ ถ้าท่านผู้ชมมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามข้อติชมใดๆก็กรุณาเขียนไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเพชรจะมาตอบคำถามให้ทุกๆท่านเลย ถ้าคุณอยากมีสุขภาพดีอย่าลืมไปนวดกันนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ นวดหลังจากการรับประทานอาหาร 2-3 ชั่วโมงค่ะ ถ้าท่านหญิงท่านใดที่มีอาการปวดประจำเดือน ก็สามารถนวดได้ก่อนประจำเดือนมานะคะ เดือนละ 3 ครั้งก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครมีเวลาก็นวดทุกอาทิตย์ได้ ก็จะทำให้คุณนะคะ รู้สึกสบายโล่งสบายและสุขภาพแข็งแรง แล้วก็จะดีต่อช่องท้องของคุณนะคะ ก็จะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายหายเครียดได้ด้วยค่ะ วันนี้เพชรต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า เพชรก็จะนำสาระดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เพชรต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับทุกกำลังใจค่ะ ลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย